คนได้ลองแบบจับสังเกตตัวเองดูว่าเรื่องราวแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตของเราหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมได้พิมพ์หัวข้อเอาไว้สวัสดีครับอย่างที่ผมได้พิมพ์หัวข้อเอาไว้นะฮะคือ เรื่องดีๆเนี่ยบางทีมันมาในเวลาที่เราไม่รู้ตัวนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาพกับเสียงชัดไหมเพราะว่าตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์กำลังไลฟ์อยู่นะคืออยู่ในห้องออกกำลังกายแล้วไม่ได้อยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับ ก็ มันมาไม่รู้ตัวจริงๆนะ ฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นด้วย <laughs> ครับมาเล่าที่ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพี่ต้นนะครับพี่ๆผู้นำของเราทุกคนด้วยคือมันน่าแตกตื่นน่าตกใจมากอย่างนี้ เมื่อคืนฮะก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยคือเมื่อวานนี้ทั้งวันมีคนทักมานะมีคนทักมาที่ผมเองเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตอบแชทใครมาน่าจะเป็นปีละนานมากเป็นปีละ คือเวลามีบอกว่าสนใจอยากสมัครอินดีมอยากทำอินดีมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอยากได้ข้อมูลสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโน่นนั่นนี่เนี่ยผมจะไม่ได้ตอบแชทเลยมาเป็นปีละแต่ว่าพอมันเป็นการเริ่มอีกครั้งเนาะแล้วก็มันมีแคมเปญเกี่ยวกับการWelcome Home ใช่ไหมฮะ ฮะ <laughs> กำลังอาบน้ำหยุดอาบนะหยุดอาบผมยังไม่หยุดเล่นฟิตเนสแล้วก็มาไลฟ์ก่อนเลยนะก็เวลามันมีเรื่องดีๆเข้ามาเนี่ย มันไม่ค่อยเลือกช่วงเวลา เมื่อวานผมก็เริ่มกลับมาตอบแชทอีกครั้งหนึ่งมีคนเข้ามา ติดต่อขอสมัครนะครับเป็นสมาชิกอินดีมเนี่ยตั้งแต่พี่ๆน้องๆครับฟังดีๆเลยนะตั้งแต่ไซส์599อ่ะ คือที่มันจะเปิดเดือนหน้าไซส์599อ่ะจนถึงไซส์ราคา 40,000 บาทของปัจจุบัน มีคนติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลอยากร่วมทีมด้วยเยอะมากแล้วก็จะแบบจะมัวนั่งเก๊กไอ้ยศจะมัวนั่งเก๊กว่า ยังไม่ตอบแชทละกันก็กระไรอยู่นะฮะก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ผมกลับมาตอบแชทนะครับ กลับมาตอบแชทกลับมาช่วย แนะนำทีมผู้นำให้ติดต่อประสานงานไปทาง ผู้มุ่งหวังท่านใหม่ที่อยากจะเข้าร่วมทีมกับเรานะครับก็ได้มีการแจกจ่ายรายชื่อกันไปพอสมควรนะ ก็มีความสุขมาทั้งวันครับมีความสุขมาทั้งวันไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องแย่ๆมันก็มีเข้ามาตลอดนะฮะคือมีคนแบบ ทำให้เราเสีย self อะไรก็ปกติก็ช่างหัวมันอย่าไปโฟกัสไอ้ตัวที่ทำให้คุณเสีย self นะเพราะว่าสิ่งที่จำเป็นแล้วเนี่ย มานาทีเนี้ยอยากให้พวกเราได้รู้ว่าเรื่องดีๆมันแฝงตัวอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาสวัสดีครับสวัสดีคอเต้ยด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลย แล้วก็ก่อนนอนเมื่อคืนครับประมาณเกือบ4 ทุ่มครับผมก็ได้รับข่าวสารที่ มีความสุข มากกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่า อย่างนี้ผมมีเพื่อนรุ่นพี่นะครับมีเพื่อนรุ่นพี่อยู่ท่านหนึ่งที่ผมรักแกมากนะครับผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> ผมรักแกมากแล้วก็ผมอยากทำธุรกิจอินดีมกับแกมาก ครับ ก็เอาจริงๆคือเคยทำด้วยกันแล้วแหละแล้วก็ด้วยเหตุผลบางประการนะครับทำให้ท่านต้องจำเป็นต้องยุติการลงมือทำธุรกิจอินดีมไปก็ยุติมาประมาณ2ปีกว่าเกือบ3ปีละ เมื่อคืนครับ เพื่อนรุ่นพี่ของผมคนนี้ได้ติดต่อกลับมาแล้วก็ พูดคุยกันในเรื่องของการ Welcome Home ฮะ คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ติดต่อกลับมาอยากจะ Welcome Home อยากจะ Welcome Home อยากจะจัดระเบียบตัวเองไปแอบฟังแผนการตลาดที่ผู้นำของเราได้ออกมาไลฟ์กันนะครับแล้วก็ได้ไปฟังแคมเปญการ Welcome Home แล้วก็ ฟังแผนการตลาดที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า และแกก็ไม่ลังเลเลยที่ติดต่อมาแล้วบอกว่า ผมอยากทำด้วย ผมอยากกลับมาทำอินดีมมันเป็นอะไรที่แบบ คือ เซอร์ไพรส์มีความสุขมากๆครับ คือพี่ๆน้องๆผู้มุ่งหวังท่านใหม่ที่ติดต่อมาผมกราบขอบพระคุณนะครับคือผมมีความสุขกับทุกท่านอยู่แล้วนะคือเวลาผมตอบแชททุกท่านก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมมีความสุขกับท่านนะแต่ว่าพอเพื่อนเก่าอ่ะเพื่อนเก่าที่แบบ เราอยากจะร่วมงานกันแต่เราก็เกรงใจไม่กล้าไปทักไปทายอะไรอย่างเงี้ยครับเขาได้ไปฟังข้อมูลแล้วเขาก็อยากกลับมาร่วมมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอีกมหาศาลเลยฮะโอ้สวัสดีทุกคนทุกคนเข้ามากันไวมากนึกว่าไลฟ์เวลานี้จะไม่มีคนดูขอบคุณมากนะฮะ ก็เลยเป็นข่าวดีครับที่มันเข้ามาแบบทำให้ผมนอนหลับสบายทั้งคืนเลยแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ ได้เพื่อนที่รัก กลับมาทำงานด้วยกันกลับมาทำอินดีมผมกำลังพยายามจะสื่อสารว่ามันเป็นอะไรที่บางครั้งมันอาจจะเกินกว่าความเข้าใจของเรานะฮะที่ เราไปคิดหรือตัดสินใจแทนเขาว่าเขาคงไม่มาหรอกเขาคงไม่เอาหรอกเขาคงอย่างนั้นน่ะเขาคงอย่างนี้เขาคงติดภารกิจนั้นเขาคงติดภารกิจนี้เขาคงจะ ไม่โอเคมั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเราคิดไปเองหมดเลยผมคิดไปเองหมดเลยว่าน่าจะไม่ใช่ว่าน่าจะไม่ดีว่าน่าจะไม่อย่างนั้นอย่างนี้โทษทีนะครับแดดโดนแขนเอากูย้ายข้างนี้แดดเข้าข้างนี้ ตอนนี้ผมหลบมุมเสาอยู่นะฮะ <laughs> ข่าวดีมากๆเลยใช่โค้ชสวนคือแบบทำให้ผมได้คิดใหม่เลยว่าผมจะต้องไม่ตัดสินแล้วก็ไม่คิดแทนเวลาผมจะทักไปหาใครเพื่อจะ welcome home เนี่ยนะ ผมจะเข้าไปดูใน ผมตัดสินใจใหม่ละวันนี้จะเริ่มเลย นะฮะวันนี้จะเริ่มเลย วางมือถืออย่างอื่นแทบไม่ทันเลยนะพี่ปุ๊บ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ วันนี้ผมจะเริ่มเลยคือผมจะเข้าไปดูในรายการ สมาชิกของผมเลยครับว่ามีใครบ้าง ที่ ผมจะไม่คิดแทนที่หมดอายุสมาชิกไปแล้วที่ผมคิดถึงที่ผมอยากร่วมงานด้วยแล้วผมก็จะทักเลยโทรหาเลยครับว่าตอนนี้ในอินดีมของเรามีแคมเปญแบบนี้ พี่ๆน้องๆอยากมาไหมพี่ๆน้องๆสนใจไหมมันมีแผนการตลาดที่กำลังจะเปิดตัวแบบนี้มีแคมเปญแบบนี้มีอะไรอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้แบบนี้ครับจะไม่คิดเลยถึงแม้จะโดนคำปฏิเสธก็จะไม่เสียใจด้วยแต่เมื่อวานเนี้ยทำให้ผมได้คิดว่าผมคงจะเสียใจมากๆเลยนะ สวัสดีโค้ชน้ำด้วยนะฮะผมคงจะเสียใจมากๆเลยหากว่า พี่คนนั้นน่ะเขาไม่ได้ไป แอบดูข้อมูลอินดีมที่พี่ๆน้องๆของพวกเราเนี่ยได้โพสต์กันไว้เต็ม Facebook ได้ออกมาไลฟ์ได้ประชุมกลุ่มกันพี่เขาไปแอบดูมาหมดเลยฮะแล้วก็ตัดสินใจทักมาขอ Welcome Home กับผมอีกครั้งหนึ่งผมประทับใจมากผมดีใจมากๆกราบเรียนเลยครับว่าพี่ท่านนั้นน่ะเป็นระดับมนุษย์เงินล้านในอินดีมที่เลิกทำไปแล้ว2 ปี ด้วยเหตุผลอะไรไม่ต้องไปพูดถึงปูมหลังว่าด้วยเหตุผลอะไรทำให้เขาเลิกทำไปนะแต่ว่า ตอนเนี้ยเรา เขากำลังจะกลับมาแล้วคิดดูดิว่ามันจะมันขนาดไหนผมไม่ได้โฟกัสแค่เฉพาะมนุษย์เงินล้านนะพี่ๆน้องๆที่ผมกำลังคุยอยู่ตอนเนี้ย ครับ แต่ทุกคนที่กำลังเข้ามาชมอยู่ตอนนี้หรือมาชมย้อนหลังนะอยากให้ลองคิด ตามกันไปนะฮะตามกันไปว่า แล้วในองค์กรของตัวเองอ่ะองค์กรโค้ชน้ำองค์กรโค้ชสวนเองอ่ะ องค์กรของพวกเราอ่ะ องค์กรพี่ปุ๊กอย่างเงี้ย โอ้ยแบบ คือ จริงๆอ่ะ เราเคยมีเรื่องเหยียบหัวแม่โป้งตีนกัน หัวแม่โป้งตีนขอโทษเราเคยมีเรื่องเหยียบหัวแม่โป้งเท้ากันบางทีไม่ได้ตั้งใจนึกออกปะ ใช่หมอขอนแก่นปะครับไม่ใช่ฮะอันนั้นเป็นรายต่อไป <laughs> อันนั้นผมตัดสินใจเดี๋ยวผมทักไปหาเองเลยครับคิดถึงมากอันนั้นก็คิดถึงมากเหมือนกันฮะ เป็นเรื่องที่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจนึกออกไหม บางครั้งมันเป็น ความขัดแย้งที่นึกไม่ออกด้วยซ้ำไปว่า กูโกรธกันเพราะเรื่องอะไรวะ <laughs> กูโกรธกันเพราะอะไรวะเนี่ยกูทำไมถึงไม่คุยกันมาเป็นปีแล้ววะเพราะอะไรวะนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก บางทีมันเป็นเรื่องที่แบบเหยียบหัวแม่โป้งตีนแบบที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไปอะฮะ ครับ ก็เลยแบบ ว่ะ แล้วทำไมนาทีนี้ แคมเปญแบบนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าแบบนี้เราถึง ไม่ส่งโอกาสนี้ให้กับเขาอะทั้งๆที่พวกเราทุกคนในฐานะนักธุรกิจไม่ต้องนักธุรกิจหรอก เอาเป็นพวกเราทุกคนที่เกิดเป็นมนุษย์และต้องการความสำเร็จอะ เราก็พยายามสาะแสวงหาโอกาสแล้วก็มอบโอกาสต่ออยู่แล้วจริงป่ะ แต่ว่านั่นแหละ หลายๆครั้งมันทำให้เราหลงลืม เพื่อนที่เคยร่วมงานกัน ครับ หลงลืมเพื่อนที่เคยกอดคอฟันฝ่ามาด้วยกัน อาจจะเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆใช่พี่ปุ๊กบางทีแม่งเรื่องนิดเดียวแคมเปญนี่ดีมากๆเลยค่ะใช่เลยครับโค้ชน้ำ พี่ต้นบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านกลับบ้านใช่แล้วครับ เราทุกคนเป็นมนุษย์เงินล้านคนต่อไปที่อินดีมได้ใช่คือผมที่สื่อสารคือตรงไปตรงมาแบบเนี้ยแล้วก็ แบบเออว่ะจริงว่ะ แต่นั่นเป็นการตัดสินใจคิดด้วยตัวเองนะครับคิดด้วยตัวเองไม่ได้อะไรมากตอนกลางคืนตื่นมาตอนเช้าฮะก็นั่งทานกาแฟอยู่นะครับกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ ก็ไปเปิด Facebook เห็นมาสเตอร์สมเกียรติครับพี่สมเกียรติครับฮะ ทักเข้ามาที่คุณนุชที่ภรรยาผมเนี่ยบอกว่า ผมก็เรียกกับพี่นะ คือเห็นที่พี่ยศเนี่ยแนะนำสมาชิกไว้คนนึงเป็นไซส์ L ด้วยอยู่ใต้ ผมแล้วตอนนี้องค์กรนั้นกำลังเติบโตเลยผมกำลังโฟกัสงานตรงนั้นเลยเขาหมดอายุสมาชิกไปแล้วผมอยากจะติดต่อเขาเพื่อที่จะมอบโอกาส Welcome back ให้กับเขา Welcome home ให้กับเขาเนี่ย คุณนุชรบกวนช่วยหาเบอร์โทรช่วยหาช่องทางติดต่อหน่อยได้ไหมเพราะเป็นคนที่ผมเป็นคนแนะนำไว้ผมก็บอกโอตายละคือมันนานมากแล้วจริงๆฮะบางทีแบบ ผมแนะนำคนเยอะมากเนาะบางทีผมต้องกราบขออภัยจริงๆที่ไม่ทั่วถึงนะก็เลยแบบคุณนุชพยายามไปหาเบอร์โทรอะไรมามอบให้กับพี่สมเกียรติให้พี่สมเกียรติเนี่ยได้โทรหาสมาชิกท่านนั้นเพื่อที่จะติดต่อให้เขากลับมา ครับมอบโอกาสให้แล้วก็ค่อนข้างจะร้อยทั้งร้อยด้วยนะผมเชื่อว่าหลังจากเขาได้รับโทรศัพท์แล้วอ่ะเขาก็กลับมาแน่ๆเพราะเงื่อนไขการกลับมามันง่ายมากๆเลยใช่ไหมพี่ๆน้องๆใครจำเงื่อนไขการกลับมาการ Welcome Home ได้บ้าง มันจะต้องไป ไต่ต้นงิ้วไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่ต้องทำลงไม่ต้องทำอะไรเลยมันแค่ก็ แค่ต่ออายุสมาชิกแล้วก็ซื้อซ้ำเสร็จแล้วเดือนหน้าตัวเองก็ได้รับการอัปเกรดเลย แล้วก็มาร่วมวางแผนกันใหม่ เราไม่รู้จริงๆครับพี่ๆน้องๆว่า นาทีนี้เขากำลังมองหา อะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า แล้วเขาก็หลงลืม ธุรกิจที่เคยทำให้เขามีเงินรายได้หลักแสนหลักล้านเข้ากระเป๋าไปแล้ว หรือเปล่า เขาไม่มีช่องทางการติดต่อพวกเราหรือเปล่า ผมก็เลยได้คิดขึ้นมาจนแบบก็หัวก็คิดตลอดกับตัวก็เปลี่ยนชุดจะขึ้นมาฟิตเนสผมจะมาฟิตเนสตอนประมาณ 8:30 นก็ตัวก็มาจะมาฟิตเนสละก็หัวก็คิดมาตลอดจนแบบ เออว่ะ ครั้งสุดท้ายที่เราลงไปไล่ดูผังโครงสร้างของเราอะผังองค์กรของเราอะเพื่อที่จะไปดูว่าเราจะวางงานหรือว่าเราจะมอนิเตอร์งานกับพี่ๆท่านใดให้ประสบความสำเร็จในรอบนี้บ้างเนี่ย คือเมื่อไหร่วะ แล้วเวลาเราลงไปดูแล้วเจอรายชื่อคนที่หมดอายุสมาชิกอะเรารู้สึกยังไงวะ ตัวเองเป็นว่าตัวเองรู้สึกยังไงอะโอ้เสียดายจังเลยเนาะเป็นไหม เป็นไหม เวลาลงไปดูในผังโครงสร้างองค์กรเพื่อจะมอนิเตอร์ทีมงานอะ ครับ แล้วเจอคนที่เขียนว่า หมดอายุสมาชิกหรือว่าสิ้นสภาพการเป็นสมาชิกอะ อุ้ยน่าเสียดายจังเลยเนาะเป็นไหม เป็นนะผมก็เป็น พี่ปุ๊กบอกว่าซื้อซ้ำแค่400ฮะต่ออายุ300รวมเป็นเงินประมาณ 2,800 บาทกลับมาแล้ว ฮะ ถูกว่าเป็นเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าจริงว่ะใต้โครงสร้างองค์กรนะเขาเริ่มแล้ว ใต้องค์กรโตขึ้นใช่เลยโค้ชมาร์ค ใต้องค์กรโตขึ้น ถ้าเกิดเขากลับมาทำตอนนี้นี่คือแบบพยายามร่วมกันอีกไม่มากเขาก็สำเร็จได้เลย แล้วทำไมเราถึงไม่พยายามแสวงหาเบอร์โทรคนเหล่านั้น หรือว่า ไม่รู้หรอกว่าใครแนะนำแต่อยู่ใต้องค์กรเราไง ฮะ เราลองพยายามแสวงหา ช่องทางการติดต่อเพื่อจะมอบโอกาสให้พี่ๆน้องๆของเราเหล่านั้นดีไหม แล้วก็ทนไม่ได้ก็เลย เอาวะก่อนออกกำลังกายมาไลฟ์ก่อนเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวลืม อยากจะสื่อสารเรื่องนี้ก่อนเลยนะฮะว่า มันก็มีช่วงเวลาเหลืออีกประมาณ4วัน5วันเนาะจากนับจากวันนี้อีก4วันเนาะใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ครับอีกประมาณ4วันแล้วกัน 4วันหรือ3วันนั่นแหละที่ยังมีโอกาสที่จะ Welcome Home นะฮะ ก็ อยากจะใช้ไลฟ์นี้นะครับสื่อสารแล้วก็ส่งต่อหาเพื่อนๆของเรารวมถึงวิธีการทำงานของพี่ๆน้องๆด้วยนะรวมถึง ท่านผู้สนใจในธุรกิจอินดีมนะครับแล้วก็ทักทายมาที่ผมนะผมกราบขออภัยที่บางทีผมตอบช้าหรือว่าอะไรนะครับผมจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะแต่ว่าณตรงนี้เนี่ย ผมก็จะส่งต่อให้กับทางพี่ๆผู้นำนะครับในทีมผู้นำของผมเนี่ยติดต่อกลับไปหาทุกท่านที่ทักมาเลยนะครับว่าเข้ามาร่วมต้นทำธุรกิจอินดีมได้ยังไงอยากจะเริ่มเป็นเงินเท่าไหร่อยากจะเริ่มกี่บาทนะครับเราก็จะได้สินค้าอะไรกลับไปและการลงมือทำให้ประสบผลสำเร็จต้องทำยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีทางผู้แนะนำนะครับหัวหน้าทีมเนี่ยติดต่อไปหาทุกท่าน กำลังเสมอเปิดสมุดใบข่อยเลย <laughs> โอเคเยี่ยมเลยพี่ปุ๊กนะครับนี่คือวิธีการที่ผมก็จะเริ่มทำวันนี้เช่นกันครับ มันเป็นข่าวดีนะอย่างที่ผมบอกมันบางทีมันมาในเวลาที่เราไม่ได้รู้ตัวหรือบางทีมันมาในเวลาที่เราแบบ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเกิดภาพนี้ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่มันก็มา ครับ ผมไม่กล้าจะฟันธงหรอกนะครับพี่ๆน้องๆว่า ธุรกิจอินดีมในเดือนกุมภาพันธ์ จะมีสมาชิกเดิมๆของเราที่เป็นกลุ่มผู้นำของเราเนี่ยอยู่กันครบไหมอันนี้ผมไม่กล้าฟันธงเพราะว่ามันก็คือธุรกิจอิสระใครอยากจะเข้าก็เข้าใครอยากจะออกก็ออกนึกออกไหมมันก็เป็นธุรกิจปกติครับ แต่ เราตอนนี้เราถือโอกาสอยู่ในมืออยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเพื่อนๆผู้มุ่งหวังท่านใหม่หรือเพื่อนๆเก่าที่เคยร่วมงานกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่าไปเหยียบหัวแม่โป้งตีนกันตอนไหนจนไม่ได้คุยกัน ครับ ให้มอบโอกาสนี้ให้เขาได้กลับมา ได้ทำให้การเริ่มต้นของเขาในอินดีมก่อนหน้านี้มันคุ้มค่าในปีนี้สักทีนึง จริงไหม ก็ ไม่รู้นะเป็นอีกหนึ่งงานละกันที่พี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตามหรือเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่านะฮะ ได้ลองเอาไปดีไซน์ดูว่าการมอนิเตอร์ผังองค์กรโครงสร้างของเราเนี่ยแล้วพยายามหารายชื่อที่จะติดต่อเพื่อจะ Welcome Home จากแคมเปญที่พี่โจตั้งขึ้นมา มันสามารถทำงานได้แบบไหนยอดเยี่ยมได้ในระดับไหนไม่แน่นะครับผมไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าจะมีสมาชิกกลับเข้ามาในอินดีมหมื่นคนไม่หรอกฮะ ที่ผมคาดหวังคืออะไรรู้ไหม ที่ผมคาดหวังคือผมได้เพื่อนที่รักกันเพื่อนที่เคยรักกันเพื่อนที่เคยประสบความสำเร็จด้วยกันพี่ๆน้องๆที่เคยกัดฟันฟันฝ่าลุยธุรกิจสร้างความฝันสร้างเป้าหมายของตัวเองด้วยกัน กลับมา ร่วมมือกันจับมือกันทำงาน เพื่อเป้าหมายนั้นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอย่างไรนะครับหรือเหตุผลอะไรก็ตาม ผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะชีวิตครับ เป็นช่วงจังหวะชีวิตมันเหมือนกราฟชีวิตอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ท่านรู้จักอินดีมท่านเคยพีคหลังจากท่านเคยพีคท่านเจอปัญหาท่านเจอปัญหาท่านล้มเลิกท่านไปฟันฝ่าท่านอาจจะสูงกว่าตอนที่ทำอินดีมแต่ตอนนี้มันก็เป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ท่านก็สามารถจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นได้อีกครั้ง นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราในฐานะสมาชิกอินดีมนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นคนที่รู้ข้อมูลของธุรกิจนะครับรู้ข้อมูลรับทราบข้อมูลของธุรกิจเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยได้มีการมอบโอกาสนี้กลับไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราในแคมเปญนี้นะครับอ่ะก่อนจากกันผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจที่ผมสื่อสารเนาะว่าข่าวดีที่ผมได้รับมามันเป็นยังไงนะ เข้าใจกันนะคราวนี้ ก่อนจากกัน มันมีคำพูดติดอยู่ในใจผมคำหนึ่งนะฮะที่บอกว่าระหว่างคนสำเร็จ กับคน ล้มเหลว เขาวัดมูลค่ากันที่อะไร นะฮะ ระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวนะเขาวัดมูลค่ากันที่อะไร ผมนั่งคิดมาเยอะมากตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องของเงิน เป็นเรื่องของอันนั้นอันโน้นอันนี้เรื่องของอะไรต่างๆมากมายแต่ปรากฏว่าที่ คิดออกมาได้นะครับ คือ ระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลว คือ ความสุขของคนรอบข้างครับ ความสุขของคนรอบข้าง จริงไหม ลองค่อยๆคิดไปกับผมแล้วกันนะไม่ต้องตอบผมในนาทีนี้นะครับ พี่จะเป็นคนสำเร็จหรือจะถูกเรียกว่าคนล้มเหลว ผมอยากจะให้วัดผลจากไม่ใช่ตัวเงิน นะครับแต่ผมอยากจะให้วัดผลจาก ความสุขของคนรอบข้าง พี่ไม่ต้องมีเงินเยอะแต่ถ้าเกิดพี่ทำให้คนรอบข้างของพี่มีความสุขได้ นั่นแสดงว่า กูสำเร็จ จริงป่ะใช่ไหม ใช่ไหม แต่ถึงพี่จะมีเงินเยอะแค่ไหนก็ตามแต่พี่ทำให้ คนรอบข้าง ไม่มีความสุข นั่นคือการล้มเหลวในการใช้ชีวิตนะครับ จริงไหม ฮะ เพราะฉะนั้นนะก็ถือว่าฝากไลฟ์นี้ไว้ให้ไปคิดต่อนะครับทั้งวิธีการลงมือทำงานทั้งวิธีการคิดนะครับให้ตัวเราได้มีการ พัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill set ทั้ง mindset นะเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าช่วง 3-4 วันที่เหลือเนี้ยนะฮะ 3-4 วันที่เหลือเนี้ยทุกท่านจะ ได้เจอเพื่อนเก่านะครับได้เจอเพื่อนๆที่ หลงลืมกันไปได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ฮะโอ้ไลฟ์ตอนเช้าขนาดนี้ก็ยังมีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมายต้องกราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยนะฮะขอบคุณทีม master ทีม senior ขอบคุณทีมโค้ชทุกคนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณมนุษย์เงินล้านขอบคุณทุกหัวใจทุกดวงเลยนะฮะสุดท้ายนะครับเราจากกันในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ให้ตัวท่านเองได้ไปพัฒนาชีวิตตัวเองเพื่อให้คนรอบข้างมีความสุขนะครับผมโอเค สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะฮะ มีความสุขมีความสำเร็จอย่าลืมดูแลสุขภาพ